และนี่ก็คือถนนหมายเลข 3 เรากำลังเดินทางไปหมู่บ้านสปัน หมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เป็นชุมชนเล็กๆ เงียบสงบท่ามกลางขุนเขาไอหมอก และวันนี้เราพักกันที่สปันสุข สวัสดีตอนเช้าค่ะ เราออกเดินทางตั้งแต่เช้า ผ่านถนนเส้นสันติสุข เพื่อเดินทางไปยังอำเภอบ่อเกลือ หมู่บ้านสปัน ในระหว่างการเดินทางของเราครั้งนี้ ก็ได้แวะจุดชมวิวโค้งตัวยู และเราก็จะเดินทางไปต่อจุดไฮไลท์นั่นก็คือถนนหมายเลข 3
วันนี้นะคะถุงแป้งก็มาถึงถนนหมายเลข3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงวิวด้านหลังสวยงามหรือเปล่านะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับถุงแป้งคิดว่ายังไม่เยอะนะคะ ปกติอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วง low season นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของวิวถนนหมายเลข3กันค่ะอุ้ยเราเจอ Hilux Champ ด้วยค่ะทุกคน เราเจอโตโยต้า Hilux Champ ด้วย ป้ายแดงด้วย นี่นะคะวิว โอเค เดี๋ยวเราไป ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันนะคะ ถนนหมายเลข3ไปกันค่ะ
และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านสปัน เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขา มีลำน้ำสองสายไหลผ่านและมาบรรจบกัน คือลำน้ำว้าและลำน้ำสปัน บางครั้งจึงเรียกกันว่าสบปัน และกลายมาเป็นสปันในที่สุด
ทุกคนคืออาหารมาเสิร์ฟแล้วนะ เนื่องจากว่าขับรถมา <laughs> แล้วเมาโค้งมากนะคะ วันนี้ก็เลยจะจัดส้มตำไป 1 กลุ่มนะคะ ส้มตำแบบปูปลาร้าเลยจ้า1กลุ่มนะคะ แล้วก็มีข้าวผัด นะคะ กินข้าวกันค่ะ กินข้าว ขอตัวกินข้าวกันนะคะ
และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงที่พักของเรา และวันนี้เราพักกันที่สปันสุข สปันสุขเป็นอีกหนึ่งที่พักของหมู่บ้านสปัน ซึ่งมีทั้งหมด 6 หลัง และวันนี้เราเลือกพักห้องริมดาว ทั้ง 6 หลังจะมีระเบียงยื่นออกมา ทำให้ได้มองเห็นวิวธรรมชาติแบบ 360 องศา
สวัสดีค่ะ เราก็ถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าออกมานั่งอยู่หน้าระเบียงเนี่ย แล้วมองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ย ฝั่งภูเขาที่รายล้อมไปด้วยหมอก แล้วก็สีเขียว บรรยากาศฝนตกเพิ่งเสร็จอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกแบบโห ใจฟูมาก มีความสุขมาก และอยากอยู่อีกสักประมาณ1คืน พอรู้สึกว่า มัน คือทุกคนเข้าใจฟีลลิ่งการที่เรา หลุดจากกรุงเทพมาปะ แล้ว เรามาเจอชุมชนที่แบบเป็น local แล้วเรารู้สึกว่าเรามาสัมผัสธรรมชาติจริงๆ เรามาพักผ่อนจริงๆ นั่นคือสิ่งที่โคตรจะมีค่าที่สุดในชีวิตของเราเลยนะคะ จากการที่ทำงานมาหาเงินมาเพื่อเที่ยวจริงๆ อยากให้ทุกคนได้แบบมาเห็นกับตาจริงๆ เพราะว่าวิวจริงเนี่ยคือฟินมาก นี่ขนาดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะ ยังไม่ได้เข้าหน้าฝนอย่างเต็มที่ แต่รู้สึกว่าฟินมากจริงๆ ตอนนี้ค่ะทุกคนเราออกมาจากที่พักของเราเพื่อมาหาข้าวเย็นทานนะคะ จริงๆที่พักของเราเนี่ยก็มีหมูกระทะให้ชุดละประมาณ 550 แต่เราอ่ะไม่อยากกินเราอยากมาเดินชมหมู่บ้านเพื่อที่จะหาแบบอาหารในหมู่บ้านกินนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปหาอาหารอยู่แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีก็จะมีแค่ 2-3 ร้านนะคะ แล้วก็มาเดินมาแล้วมาเจอวิวที่แบบโอ้โห อู้เหนือกะเจ้า อู้เหนือให้ฟังเนี่ยเจ้า อู้ดีๆ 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 อู้ดีๆเจ้า โอ้ สอนได้บ่เจ้า สอนได้ก็เจ้า สอนได้เหรอ <laughs> แนะนำตัวก็เจ้า เราก็ได้ร้านอาหารแล้วค่ะ ก็จะสั่งหมูกระทะกินนะคะวันนี้ แต่ก็งงว่าทำไมถึงไม่สั่งที่ที่พักก็งงเหมือนกัน โอเค ได้ร้านอาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟนะคะ อันนี้มีเจ้าของร้านตัวน้อยมาด้วยค่ะ นี่ อันนี้ชุดละ 500 บาทชุดใหญ่ ใส่ไปเลย ช่ำๆเลย กินหมูกระทะกันค่ะ ตอนเย็นที่บ้านสปันค่ะ ไม่กินหรอกหวาย ร้อน ตามฉันค่ะ ดูดิ กลับมายังที่พักแล้วค่ะ หลังจากกินหมูกระทะอิ่มเป็นที่เรียบร้อย เป็นหมูกระทะที่แบบอร่อยนะ เป็นชุดหมูกระทะเป็นชุดเนาะ แล้วเราก็กลับมายังที่พักของเรานะคะ สปันยามค่ำคืนก็มีแสงสว่างแบบเล็กน้อยนะคะ อ้าว ไฟตก <laughs> อ้าว ไฟดับค่ะ อยู่ๆไฟก็ดับ เอาเป็นว่า <laughs> เจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกันที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปอาบน้ำนอนกันนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน บ๊ายบาย เราก็อยู่กันที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ มาคาเฟ่ตอนเช้านะคะ แล้วตอนนี้มาถูกเวลามาก เพราะว่าหมอกลงแล้ว สวยมากเลย เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดู นี่เราสั่งอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็อะโวคาโดมัทฉะปั่นนะ แต่ว่าอากาศเย็นมาก เดี๋ยวเราจะรอให้เครื่องดื่มละลายแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วเราค่อยกินนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปหาที่ถ่ายรูปรอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ หลังจากที่เรามาจากหยุดเวลาคาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราเนี่ยจะเดินทางไปต่อที่อำเภอปัวค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะนอนที่ Go Hike Out นะคะ ของอำเภอปัว ซึ่งเราก็จองไว้ แล้วก็ บรรยากาศของหยุดเวลาคาเฟ่หมู่บ้านสปันเนี่ยดีมากๆเลย เป็นการที่แบบ เหมือนเราได้มาพักผ่อนจริงๆ มองเห็นออกไปแล้วเจอวิวภูเขาเนี่ย มันเหมือนเราได้หยุดเวลาไว้ตรงนั้นนะคะ เพราะว่า มันเป็นเหมือนสตาร์ฟเวลาไว้ตรงนั้นเลยอะไม่ได้ไปไหนอะไม่รู้เวลาเช้าเที่ยงเย็นอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็ happy มากๆนะคะในการเที่ยวหมู่บ้านสปันครั้งนี้แล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ยอบอุ่นมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถุงแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าถุงแป้งจะพาไปเที่ยวที่ไหน รีวิวรถรุ่นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับถุงแป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันกับคลิปหน้านะคะ ที่อำเภอปัวค่ะ ปัวจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ บ๊ายบาย